มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการย้อมผ้าโบราณนะครับด้วยบักเกลือนะครับเป็นสูตรโบราณดั้งเดิมนะครับอันนี้เฮาสิเก็บหญ้าบานบ่รู้โรยป่านะครับเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่จะไปซอยเร่งให้เกิดสีดำได้เร็วขึ้นนะครับเป็นสูตรของคุณแม่นะครับหรือว่าเป็นสูตรของทางบ้านปะอางอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับยัดลงไปในครกครับตำให้มันเข้ากันครับพี่น้องตัวนี้นะครับกะสีตำใส่กันให้มันแหลกละเอียดไปนำกันเลยนะครับตำจนมุนครับ อ่าซอยกันตำครับซอยกันตำตำจนมุนพุ่นละครับ อ่าครกไม้นะครับเพิ่นสิใช้ครกไม้โบราณนะครับในการตำเพราะว่าถ้าใช้ครกอย่างอื่นนี่มันสิตำแห้งบ่ได้ครับมันสิแตกเบิ่งแต่สากนะครับเกิงเดิงบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง หลังจากนั้นไปตั้งไฟครับไปตั้งเตาขึ้นนะครับผ้าที่ใส่นะครับชุดที่ใส่ก็จะเป็นชุดพื้นบ้านโบราณสีดำนะครับเพื่อที่ว่าป้องกันการกระเด็นของบักเกลือนะครับเมื่อกระเด็นถืกเสื้อแล้วนะครับบักเกลือมันจะเป็นสีดำครับก็เลยต้องหาเสื้อผ้าสีดำนะครับมาป้องกันเสื้อที่เขาใส่ย้อมผ้าเป็นด่างนะครับ หลังจากนั้นเอาบักเกลือใส่นะครับเอาบักเกลือใส่ถังนะครับใส่น้ำลงไปน้ำที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นน้ำย้อมเก่านะครับก็บ่ถิ่มครับเพิ่นสามารถเอามาใส่ต่อได้นะครับก็เอาบักเกลือใหม่เข้าไปที่มียางหลายๆนะครับเทลงไปแล้วก็ที่นี่ย้องผ้าที่เราต้องการย้อมนะครับลงไปมื้อนี้ใส่เป็นผ้าเหยียบลายลูกแก้วครับลายงามเฮามาเบิ่งว่าหลังจากย้อมแล้วมันสิงามปานใดนะครับ ยอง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 จนเข้ากันนะครับยางมะเกลือนะครับสีซึมเข้าไปในตัวเนื้อผ้าทุกอนูหลังจากนั้นก็นำไปตากครับตากแล้วก็นำมาย้อม ย้อมแล้วก็นำไปตากครับกลับไปกลับมาสองร้อยจุ่มหกสิบแดดเฮ็ดซ้ำๆอยู่จั่งซี้จากผ้าสีเขียวๆนะครับก็สิกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วก็กลายเป็นสีดำปื๊ดเลยครับเนี่ยครับหลังจากดำแล้วเฮาสิทำการย้อมฮ้อนครับ เอาบักเกลือที่เฮาย้อมนะครับมาต้มน้ำแล้วก็ต้มแล้วน้ำมันสีดำครับเพิ่นก็สิเอาผ้าลงไปย้อมครั้งสุดท้ายอันนี้จะเป็นขั้นตอนย้อมครั้งสุดท้ายก็คือย้อมฮ้อนนะครับอ่าก็บ่ต้องฮ้อนแห้งนะครับเอาพออุ่นๆนี่ครับมือสามารถจกลงไปได้สังเกตนะครับเฮาต้องใส่ถุงมือเพราะว่ายางมะเกลือนี่ถืกใส่ดำหันนะครับถืกมือกระดำครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องใส่ป้องกันความดำที่จะไปติดตัวเนื้อของเฮานะครับผิวหนังของเฮาหรือว่าเสื้อผ้าของเฮานะครับต้องป้องกันเจ้าของด้วยครับเด้อ ครับจุ่มแล้วนะครับจุ่มแล้วจุ่มอีกสองร้อยจุ่มหกสิบแดดนี่แหละครับคือที่ไปที่มาของผ้าสีมะเกลือนะครับหลังจากย้อมแล้วบ่ทันแล้วนะครับเฮาสิมีสูตรโบราณในการบล็อกสีดำนะครับให้มันติดผ้าทนล่ะที่สำคัญคือมันสิขึ้นลายนูนงามครับนี่ครับขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าเหยียบใส่โคนครับหาโคนเหมาะๆหาหาหม่องทำเลดีนะครับที่มีโคนงามๆนะครับเหยียบลงไปครับเหยีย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 บหรือว่า ถ้าใช้มือนี่มันสิบ่ถูกโคลนมันสิบ่จมลงไปในตัวเนื้อดินเนื้อโคลนนะครับเฮาก็สิอาศัยการเหยียบเหยียบเหยียบอันนี้เป็นสูตรโบราณเป็นสูตรดั้งเดิมเลยเด้อครับพี่น้องอ่าพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดมาแบบนี้หลายร้อยปีแล้วล่ะครับลูกหลานนะครับซึ่งเป็นคุณแม่ที่กำลังย้อมให้เบิ่งเนี่ยก็สืบสานต่อครับสืบสานต่อกันมาก็เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเฮ็ดให้เบิ่งถ่ายทอดให้ลูกให้หลานได้เบิ่งนะครับเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมที่เดี๋ยวมาถ่ายทอดให้ลูกหลานได้เบิ่งกันนะครับหลังจากนั้นก็ล้างครับล้างล้างในน้ำก่อนนะครับน้ำหนองเฮานี่ล่ะน้ำหนองน้ำทุ่งนาเฮานี่ล่ะล้างแล้วเฮาสิไปซักครับพี่น้องการซักนะครับเฮาสามารถใส่แฟบใส่ผงซักผ้ายี่ห้อใดก็ได้นะครับซักเพื่อให้มันสะอาดนะครับให้คราบโคลนหรือว่าดินที่เฮาไปเหยียบไปย่ำมาบางหันนะครับให้หลุดออกไปนะครับให้กลายเป็นผ้าที่สะอาดล้างจนน้ำใสติ่งลิงครับบ่มีสีตกออกมาแล้วนะครับเพิ่นก็นำมาตากครับหลังจากที่ได้ผ้าพื้นงามแล้วนะครับเพิ่นสินำไปอบเพื่อให้ผ้านั้นมีกลิ่นหอมแบบโบราณนะครับสมุนไพรที่ใช้ก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะครับเก้าชนิดเก้าอย่างเก้าชนิดนะครับที่มีความหอมแล้วก็ที่สำคัญคือมีความเป็นสิริมงคลนะครับใส่แล้วมีความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่สวมใส่ครับนี่คือกุศโลบายนี่คือภูมิปัญญาดีๆที่เอามาฝากผ่านกระบวนการย้อมผ้าโบราณของชาวศรีสะเกษครับผมขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับทุกโพสต์ทุกแชร์เลยนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ